อยากรวยต้องยอมแลก อยากรวยแต่ไม่อยากเสียอะไรไปเลย แบบนี้รวยยากนะครับ คนที่คุณมองว่าเขารวย เขาประสบความสำเร็จนั้น เขาต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง วันนี้ขอยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างมาให้คุณฟังนะครับ กว่าที่คนรวยจะรวยได้นั้น เขาต้องยอมแลกด้วยเวลา ใครหลายๆคนอาจจะมองว่าเวลานั้นไม่สำคัญ เพราะเมื่อไหร่ก็ทำได้ แต่คนรวยไม่คิดแบบนั้นนะครับ ทุกเวลานาทีของคนรวยสำคัญมาก เพราะพวกเขาสามารถให้มันเป็นเงินเป็นทองได้ครับ ความรวยแลกกับเวลาส่วนตัว เวลาของครอบครัว และเวลาของการดูแลสุขภาพ ผมพูดแบบนี้แล้ว คุณมองภาพออกหรือยังว่าความร่ำรวยแลกกับเวลามันสำคัญมากขนาดไหนครับ รู้อย่างนี้แล้วคุณอย่าปล่อยเวลาชีวิตให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ถ้าอยากรวยต้องยอมแลกนะครับ คุณพร้อมที่จะยอมแลกหรือยังครับ เพราะในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ?